สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยุตตังประเทศแล้วก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทางฟัง่งไทยเบอร์สุู่สุคนพาส่งทางฝั่งขเขมรอยากลองของลองดีนะว่าไอที่ห้ำเฮียนมาสวดมนต์ภาวนาหรือว่าทํากิจกรรมอยู่ในวัดท่านเจนให้ตัวเองหันยิงบกเข้านะ ล่าสุดนะออกมานะลงของลงคงลงวิสาประจันหน้ากับกระสุนอย่างทางฟั่งทหารไทยนะมัดเข้าไปดอกหนึ่งนะทิวเข้าไปหน้าท้องโอ้นะไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิดนะนะถึงขั้นกับหัวล่อนโวยวายขึ้นมากับบ้าทเนานะถึงขั้นฮู้เลยว่าไทยนะั้นลักสงบนะไปเบิ่งคลิปกันเลย นี่แหละนะของแท้นะของแท่โบเมนพาพระไรนะกระสุนอย่าง กระสุนย่างนะของแท้นะลองคงไปเนาะวิสาเสื่อมเห็น่อนนะถ้ายู่วัดธรรมดานี่นี่นะวิสา,าคมที่เฮียนมากระยังขังคือเก้านะถ้าเกิดไปประลองของแท้แท้นะวิสา,าคมเสื่อมนะปกตินี่พระนี่ต้องอยู่วัดนะต้องทากิจกรรมยู่วัดหรือว่าสวดมนต์ภาวนานะ ห้ำเฮียนวิสาคมให้คนนับคนชื่ออันนี้นันอยากออกมาลองของประลองของดีนะว่าตัวเองนั้นอาจจะเป็นพระที่วิสาคมแข็งเกร่งนะอันนี้นี่จะโทษทหารบบได้ใดนะเพราะว่าพระแต่ละวัดแต่ละประเทศนะเขาจะประจำสินยูบัตร เขาจะบอออกมาประลองของนะถ้าออกมาประลองของสิแหละนะเจ็บนะเจ็ <c oughs> บบบได้เจ็บอย่างเดียวได้นะน้ำตาไหลอีกนะโบแมนว่าตั้งใจอยากห้องให้ได้หลังจากที่อันชื่อัอนกระสุนอย่างตุ๊บเข้าไปหน้าท้องแล้วนะแก๊ดน้ำตานะ เทิงบ่อน้ําตาแเตีเลยบ่แม่นญาติพี่น้องภายตายบ่ยได้สวดมนต์ให้ไผแต่ว่าให้เพราะว่าแก๊สน้ําตาเสียบตาม,มันบ่แม่นเออมนุษย์หินได้นะจะสุกไป,ปล,อลองคองพระธรรมดานี้ต้องหาเข้ากินหาเข้าปลา,าหารกินอยู่วัดแม่นบอนะ แต่ผ้าอันคาเมนเนออกมาเลาะเรียบตามแนวะสายแดนะบูมิไผ่ไส่บ้านให้ดอกนะบูมีนะนี่นะนนะจะได้นี่แหละนะลองประลองของไทยเขาบว่วใจดีใส่บ้านให้ดอกเนอะนะเพราะว่ามันมเมน่นหน้าที่ของพวกเขาที่จําเป็นต้องมาใส่บ้านให้นี่นะพระอยู่ตามแนวสายแดนที่ โบยู่ในโอวาดคอมเมนต์ทางหลายนี่ถึงขั้นหัวร้อนนะได้ซิมกระสุนอย่างไปหลายนัดได้ดอกนะเป็นจงนังไดแสบอยู่บ่ะนะแสบคือสันเข่าอยู่ในวัดในวายอยู่บ่นะ <c oughs> <laughs> น่าจะแสบนะแสบถึงสวงนะ ถึงขั้นว่าประทมพยาบาลต้องเข้าแล้วแหละ <c oughs> คิ้วค่อยจิหายบอกมันบบได้อแม่นหนังฮอริบุตรไยเจ้าบบแม่นพระเอกหนังบูนะเจ้าคือพระนะพระต้องสำรวมอยู่ในวัด เขาจะบออกมาเลินเพ้นพผ่านกันเด้อนะถ้าอยากให้คนนับเธอนะบบเมนเอ่อต้องตั้งซื้อว่าจะใดนะพระเหล็กได่หัวใจแสบปุ้ยแสบแสบหอวสวงเนาะแศบอีเดียฮ่นบบได้แสบแต่บได้แสบกินคือเข้านะแสบนะแศบในสวง มันเป็นมาตรการที่เขาคับไล่มอบนะมันเป็นมาตรการที่สากลเขาใส่ไล่มอบนะในเมื่อมีมอบเข้ามาตั้งแก้งตั้งเข้ามาหุกขานเข็ดแดดล้ำเส้นนะมันเป็นมาตรการของสากลและกาหลายคนอาจจะเบิ่ว่าเขาอาจจะใส่ ความหหนแหงมันไม่ได้เป็นความโหนแหงแต่มันคือมาตรการของสากลเพราะว่าเขายกขยงมาด้วยอาวุธนะจะมาทําให้ห่างกายเจ้าหน้าที่ะดึงลวดหนามเพตแดนออกมันโบ่แม่นแนวนะอันเขาเตือนไปแล้วกับเล้วนะเขาจะใส่กฎหมายแล้วกับบยญานนี่แหละนะ พระดีๆเขามียู่วัดนะเขาสันเข้ายู่วัดอันนี้พระเข้ามาหาหายู่หากินตามแนวแสดงจเสพหอดสวง <c oughs> ยากโซวความแข่งแก้งของวิสาาคมม่นว่าหวังว่า พระก็คือจิหู้แล้วเนาะท่านก็คือจิหู้แล้วแหละนะว่าคมเสื้อนะต้องกลับไปสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาธรรมะธรรมเทศนะนี่มันอยู่ในช่วงที่จำวัดโมแมนตะินะเบิ่งเอาเดอนะบัน,น้น่นะคงจะหู้อลไแหละเนาะนะเบิ่งแล้กก็ พลังของเวทมนต์อาขังพระคงกระเสื่อนนะนะบุญศรัทธานั้นมันไม่ได้แข็งแก่งกวกระสุนยาง <c oughs> โอ้คุยโอ้คิวค่อยจะหายบอกพวกแกนะนะ,นะ <c oughs> พระนะ โบได่าจะมาสวดมนต์ให้ผู้ใดญาตีพี่น้องเสียโบได้มาเสียน้ําตาให้ไผ่แต่มาเสียน้ําตาให้กับแก๊สน้ําตานะอ่ะก็ว่ากันไปเนาะยยกลองของนะแต่เสียดายของบกขังคือกับแก๊สน้ําตากับกระสุนย่างเนาะนะนะ